สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Mousehole นะคะทุกคน แต่ว่าเราจะขึ้นไป Minack ก่อนนะคะ Minack ก็คือเป็นสถานที่โชว์ที่หนึ่งก็คือเราดูวิวได้ 360 องศา แล้วก็มันจะมีโชว์ด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้book ไว้นะคะว่าเราจะเข้าไปได้หรือเปล่า หรือว่าจะเปิดหรือว่าจะปิดยังไงนะคะทุกคน มาถึงแล้วนะคะทุกคนปิดแล้ว ที่นี่จะเรียกว่า Minack Theatre นะคะ เหมือนที่แสดงโชว์อย่างหนึ่ง แต่ว่าเราสามารถดูวิวได้ 360 องศาแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณ Google นะคะ เครดิตมาจาก Google นะคะ ที่เราได้ภาพสวยๆ มาให้ทุกคนชมนะคะ เรากลับมา Mousehole นะคะ เป็นเมืองที่เราผ่านขึ้นไป Minack เมื่อกี้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมาชมบรรยากาศที่นี่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเดินหาร้านอาหารเพื่อที่จะหาข้าวมื้อเย็นกินกันด้วยนะคะทุกคน เป็นเมืองเล็กๆนะคะทุกคนแล้วก็เงียบมาก เงียบจริงๆ เงียบสนิท แล้วก็เดินหาร้านอาหารมาหลายร้านแล้ว แล้วบอกว่าปิดหมดแล้ว <laughs> ซึ่งมันแค่6โมงกว่าๆเองนะคะ แต่ว่าร้านอาหารปิดเกือบแทบจะทุกร้านเลยนะคะทุกคน เดินเข้าร้านไหนเขาก็บอกว่าไม่รับออเดอร์แล้ว แล้วจะได้กินข้าวกันไหมวันนี้ แต่ไม่เป็นไร เดินหาไปเรื่อยนะคะ ก็มองเห็นอยู่ร้านหนึ่งนะคะ คือคล้ายๆว่าจะเป็นผับนะคะ น่าจะมีอาหารนะคะ เดี๋ยวเราเดินเลาะไปจนสุดซอยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับลงไปร้านแรกที่เราเจอนะคะ ว่าเขาจะรับออเดอร์หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแค่ผับเฉยๆนะคะทุกคน บรรยากาศเงียบๆแต่ว่าสบายตาสบายใจนะคะ เพราะว่าคนไม่พลุกพล่านเนาะ เดินขึ้นไปดูร้านอาหารอีกร้านนะคะทุกคน แต่วิวสวย ถ่ายวิวก่อนให้สองคนนั้นนะเดินไปถามก่อนว่าปิดหรือเปิด แล้วเราก็หาร้านอาหารได้สักทีก็เป็นผับแรกที่เราเจอนะคะแล้วตอนแรกเราคิดว่าเป็นแค่ผับเฉยๆ เขาจะไม่ให้สั่งอาหารนะคะ แต่ว่าที่นี่สั่งอาหารได้นะคะทุกคน และนี่ก็หน้าตาอาหารของเราซึ่งดูเหมือนไม่ค่อยจะน่าทานเท่าไหร่ แต่ก็พอกินได้นะคะทุกคน ราดน้ำเกรวี่ลงไปก็พอกินได้อยู่นะคะทุกคน แต่ว่าหนึ่งไม่ชอบบีทรูทนะคะ ก็จะตักบีทรูทออก <laughs> เดี๋ยวเอาไปให้ลูกกินเพราะว่าไม่ชอบบีทรูทนะคะทุกคน ก็พอกินได้อยู่นะคะ เพราะว่าร้านอาหารหาค่อนข้างยากและเราไม่เคยมาเมือง Mousehole นะคะ เราก็เลยไม่รู้ว่าร้านอาหารเปิดปิดตอนกี่โมง นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ทุกคนแต่ว่าเขารู้ว่าร้านอาหารเปิดปิดกี่โมง แต่ว่าเราไม่รู้เราต้องการที่จะมา Minack เนาะแต่ว่า Minack ปิดไปแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้จองล่วงหน้า ก็เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะขับรถไปนิวกีนะคะ เพราะว่าเราพักอยู่โรงแรมที่นิวกีนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย